ร้านลับเอกมัยโคตรดี
ไฟ
อาหารอร่อยที่จอดรถเพียบ วัยรุ่น taste ดีถ่ายรูปสวยทุกมุม นี่คือร้านอาหารอิตาเลียนและอาหารไทยที่แสนวิสมลา run วงการ by เชฟมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอิตาเลียนหรืออาหารไทยแซ่บๆ ร้านชื่อดังเอกมัย 22 ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักใครที่กำลังจะจัดปาร์ตี้สถานที่ดีๆ
หรือ
อาหารอร่อยดูคลิปนี้ให้จบไม่ว่าจะเป็นริซอตโต้พาสต้าอาหารซีฟู้ดต่างๆบอกเลยว่ามีแทบทุกอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าร้านนี้เขาจะเฟี้ยวแค่ไหน
ลอง ไม่ พาส บอก ปัง
และนี่ก็คือร้านที่มีชื่อว่าเลอความรักเอกมัย 22 ร้านนี้เหมาะแก่การจัดปาร์ตี้มากๆเขาจะมีห้อง
ร้าน มาก
glass house แบบนี้ทั้ง 3 ห้องจัดปาร์ตี้ถ่ายรูปสวยมากใหญ่มีหลายโซน
ห้อง มาก
คือโซนเครื่องต่อมาโซนสนามเด็กเล่นสำหรับครอบครัวนี่จะเป็นโซน
ดื่ม ว่า
outdoor โคตรอลังการ นี่เลยจุด
นี่
checkpoint จุดถ่ายรูปยอดนิยมบรรยากาศดีจริงๆ
จบ
เพื่อนๆ ไม่ว่าโซนไหน indoor ก็ประมาณนี้มีดนตรีไพเราะขับอาหารเหมือนจะพร้อมแล้วเพื่อนๆ
ตอน นี้ กล่อง
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดบ้าง เปิดด้วยเครื่องดื่มแสนอร่อย honey lemon soda ตามด้วยมัทฉะเฟปเป้นี่คืออะไรพิซซ่าเห็ดทรัฟเฟิลมาแต่ไกลแป้งหนานุ่มอันนี้ริซอตโต้
นี่ หอม ไกล อัน
black ink seafood มันหนึบหนับกลิ่นทะเลมาเต็มฝั่งนะอันนี้อร่อยมากสปาเกตตี้เขียวหวานปิ้งด้วยสเต็กแซลมอนแสนชุ่มฉ่ำอร่อยจริงๆ
หอม ฟัง ปิ้ง
ถึงเครื่อง ต่อมาปลากระพงราดพริกเนื้อปลาชิ้นใหญ่ชุ่มฉ่ำผัดไทยล่ะเป็นยังไงอร่อยจริงๆไอหมูกรอบมาด้วยรสชาติจัดจ้านอันนี้ก็เด็ดตำเส้นเล็กมาในรูปแบบถาดเครื่องเยอะแยะมากมายแซ่บหลายเด้อซี่โครงหมูบาร์บีคิวชิ้นโตมาแบบเข้าเนื้อหนานุ่มหอมกรุ่นอร่อยต่อมาเมนูต้มข่าไก่บอกเลยไม่แพ้ที่ใดในโลกสุดท้ายคือโคตรถุงทองใหญ่ไส้แน่นใครไม่อยากทานข้าวก็มาทานขนมกาแฟได้ที่จอดรถใหญ่โตไม่ต้องกลัวแนะนำจริงๆร้านนี้เลอความรักเอกมัย
และ ไอ อัน ซี่ หมัก ชิ้น หอม ต่อ สุด ชิ้น หรือ ที่ แนะ
22